เฮ้ยพวกนายจะลอยไปไหนลอยทั้งวันเลยอะ
แน่นายรู้ไหมพวกชีวิตแบบฉันเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตล่องลอยเนี่ยชีวิตล่องลอยของจริง
เป็นมุกใช่ไหมพวก
ถ้าแบบนั้นฉันก็ล่องลอยเหมือนกันฉันด้วยลอยแบบไม่มีเป้าหมายด้วยไม่รู้จะลอยไปไหนลอยทั้งวันเลย ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวมากเลย ขอกินหญ้าตรงนี้ดีกว่าไม่เกรงใจไอ้สองตัวนั่นละเฮ้พวกฉันขอกินหญ้าตรงนี้หน่อยนะหิวมากเลยตอนเนี้ย ได้ปะ
ไอ้ไอ้พวกนี้กินอิ่มแล้วก็นอน มีแต่ตัวอ้วน นอนได้นอนดีมากเลยกินบ้านกินเมืองอะพวกเนี้ย
ไอ้ นายมาถ่ายฉันทำไมมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่า มาถ่ายฉันเนี่ยตะลึงในความหล่อฉันหรือไงฉันไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์นะแต่ฉันก็หล่อฉันเข้าใจว่าฉันหล่อแต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยากให้ใครมาถ่ายฉันง่ายๆต้องขออนุญาตฉันก่อนนะพวก รู้หรือเปล่า
เป็นยังไงพวกรู้สึกอร่อยไหม
มันก็โอเคอยู่นะพวกแต่ว่ามันไม่มีน้ำรองคอนะมันติดคอเส้นเหนียวมากเลยฟางตรงเนี้ย
กินไปเถอะพวก อย่าบ่นนักหนาช่วงนี้อาหารมันหายากมีอะไรก็กินไป
น้ำตรงนี้มันสดชื่นจังเลยนะพวกมีปลาอะไรไหมแถวนี้พอให้ได้กินไหม
ไม่รู้ว่าพวกแต่ว่านายต้องหาดูเองช่วงนี้ฉันหาอะไรไม่เจอฉันคันหลังอย่างเดียวฉันว่าจะลงเล่นน้ำนายจะเล่นกับฉันไหม
ขอคิดก่อนนะพวกฉันกลัวหนาวนะกลัวหนาว
ไม่ต้องคิดแล้วพวกนายคันยุกยุกยิกยิกอยู่ขนาดนี้ต้องลงไปอาบน้ำแล้วแหละพวกไหนขอมองหน้าชัดๆสิไม่เจอตั้งหลายวันคิดถึงจังเลย
ฉันก็คิดถึงพี่เหมือนกันว่าแต่วันเนี้ยพี่จะพาฉันไปที่ไหนหากินแถวไหน
พี่ก็ไม่รู้ที่จะไปเหมือนกันเขาล้อมหนามบักจับไว้เนี่ยคงหากินอยู่แถวนี้แหละไม่มีที่ไป
ไอ้พวกนายเห็นอะไรนายเห็นอะไรพวก ไม่รู้อ่ะฉันก็ดูทั่วไป เห็นอะไรไหม อยู่ข้างบนนู่นข้างบนนู่นไหนไหนอ้าวข้างบนมีอะไรอ้าวดีดีกว่าอะไรไม่รู้ มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าอยู่บนฟ้า นอนอาบแดดสักหน่อยเลยเรานี่มันอากาศดีจังเลยแดดอ่อนๆนี่รับวิตามินสักหน่อยนี่อาบแดด แถวนี้ไม่มีใครผ่านมาใช่ไหม เฮ้ยรู้สึกสดชื่นจังเลยแต่ฉันก็ระแวงอะนะ เดี๋ยวเสือมาคาบคอฉันจะทำยังไงวะเนี่ยเพื่อนฉันก็ไม่อยู่
เฮ้ยพวก
นายจะนอนอะไรนักหนาวะตื่นขึ้นมาดูสาวๆนี่ สาวคนนั้นนอนอาบแดดอยู่นะขาวจั๊วอะไรมีลายด้วยสงสัยไม่ธรรมดา
สองตัวนั่นอย่าตกลงมาแล้วกัน
ตกลงมาแล้วฉันจะคาบคออะไรไอ้เสือดาวสองตัวนั่นน่ะ นี่ฉันแอบอยู่ข้างล่างนี่
มารอข้างบนกับฉันก็ได้แต่พวกแช่น้ำอยู่นานนั่นนายไม่หนาวหรือยังไงมาอาบแดดข้างบน
โอ้ยหนักตัวจังเลยโอ้ย ช่วงนี้เอออิ่มมากเลยเดินไม่ไหวเลยหนักตัวไอ้พวกตื่นได้ละพวกกินแล้วจะนอนอะไรนักหนาเออนอนด้วยแล้วกัน
พี่รู้ว่าเป้าหมายของน้องๆต้องการหาอยู่หากิน แต่น้องๆต้องดูรอบๆด้านด้วย ไม่ใช่ว่าจะให้พี่มายืนเป็นบริการให้แบบนี้รู้หรือเปล่า
ลาภปากของเราสามตัวแล้วพวกวันนี้กินเต็มที่เลย สองตัวของเราได้กินเต็มที่เลยพวกเอาเต็มที่เลยพวกเอาเอาวันนี้ลาภปากของเราแล้วไม่ต้องสนใจแล้วพวกวันนี้กินเต็มที่เลยสองตัวกินเสร็จแล้วเราก็ไปนอน กินไปเลยพวกกินไปเลยอาหารวันนี้ของฟรีนี่ลาภปากเรา
เฮ้ยพวก นายไปอาบน้ำบ้างก็ได้นะก่อนจะมาทานอาหารกับพวกนี่นายเหม็นมากเลยตูดเหม็นมากเลยอาจจะอ้วกแล ไม่อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ยพวก
หลายวันแล้วพวก ก็พร้อมนายนั่นแหละอาบตั้งแต่วันพร้อมนายนั่นแหละ
เออ <laughs> หรือว่าฉันก็เหม็นเหมือนกันปะเนี่ย
เออเหมือนกันไม่ต้องว่ากันนั่นแหละไอ้สองสามตัวนั่นน่ะ
เฮ้ยนี่พวกฉันว่าพวกเรานี่ต้องหาแหล่งน้ำอาบน้ำสักหน่อยละ
ไม่ละพวก
ดูแต่ละตัวสิคันกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ไอ้พวกไอ้ฝูงนกฝูงนั้นมารวมตัวกันทำไมเยอะ เขามีงานอะไรกันวะ
ไม่รู้เหมือนกันพวกฉันก็แอบดูกับนายอยู่นี่แหละไม่รู้มันรวมตัวกันทำไม
สงสัยอาจจะมีงานใหญ่บางพวกฉันก็อยู่กับนายนี่ไม่รู้เหมือนกันเลย
เยอะมากเลยนะดูไว้นี่พวกดูไว้ตัวไหนตัวไหนตัวไหนน่ากินดูดูดูดิ
น่ากินทุกตัวนั่นแหละพวกแต่ว่าช่วงนี้ฉันไม่กินเนื้อฉันกินเจ เออจะใจบุญไปไหนวะพวก <laughs> กินเจแล้วเหรอทุกวันนี้ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ฉันรู้สึกขี้เกียจมากเลยไม่ต้องบอกก็รู้จะดินนายกินแล้วก็นอน เออฉันก็เหมือนกันเมื่อยยังไงไม่รู้ไอ้พวกลุกลุกได้แล้วลุกได้แล้วเดินบ้างอิ่มแล้วจะนอนอย่างเดียวเลยไอ้ตัวไหนว่างๆอิ่มแล้วก็ไปหาอาบน้ำอาบท่าด้วยนะเหม็นมากเลยแต่ละตัวเนี่ย ไม่สนใจที่จะนอน
เฮ้ยพวกไปกินใกล้ๆตูดฉันหน่อยได้ไหมฮะ ที่อื่นก็มีอาหารมีหญ้าเยอะแยะมากินใกล้ๆตูดฉันเนี่ย
เดี๋ยวตดใส่หน้าอะไรนะเนี่ย แหล่งน้ำแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์ดีแต่ว่าปลามันไปไหนหมดมันเนี่ยฮะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกไม่เห็นมีปลาสักตัวเลย
ฉันว่าก่อนหน้านี้ต้องมีนกฝูงอื่นมาแถวนี้แน่นอน
หญ้าตรงนี้มันน่านอนเล่นปิกนิกสบายใจจังเลยเคี้ยวหมากฝรั่งนอนเล่นนุ่มๆดีกว่าว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าเอากล้องมาถ่ายฉันเนี่ยฮะ จะถ่ายฉันไปทำไมอะลงโซเชียลหรือยังไงฉันไม่ได้อยากดังนะพวกฉันรู้ว่าฉันหล่อแต่แต่แต่ไม่อยากออกกล้องอ่ะ เอ๋ฉันนี่โมโหนั่นแหละฉันเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่เนี่ยฮะ วันนี้รู้สึกดีจังเลยกินอาหารริมน้ำว้าวอร่อยจังเลยต้องกินให้เร็วให้ไวนะเรื่องกินนี่ฉันต้องเร็วอยู่แล้ว
เฮ้ยฉันเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าในช่วงเนี้ยกินอาหารไม่ค่อยได้เลยรู้สึกว่าตัวของตัวฉันนี่มันผอมลงนิดนึงอะเนี่ย รู้สึกเออกินอะไรไม่อร่อยเลยตัวผอมมากเลยช่วงเนี้ย
อากาศก็หนาว เฮ้ยเพื่อนฉันไปไหนหมดมาเนี่ยรู้สึกเหงามากเลยแถวนี้มีอะไรให้ฉันตื่นเต้นบ้างไหมเนี่ยฮะหมายถึงว่าสาวๆผ่านมาแถวๆนี้ให้ตื่นเต้นมีไหมเนี่ยฮะ